ให้นั่งเขาก็ไม่ได้เก้าอี้นะให้นั่ง
สวนสวนอะไรครับชื่อสวนน้องหลุย
ส่วนน้องหลุย
สวนน้องหลุย
ชื่อหลาน
บ้านบ้านโนนหัวนา อืม
คือยี่สองมันหลานอย่าหลายเนาะ
เพราะว่าเพราะในนามในนามสวนก็คือจะชื่อสวนน้องหลุย
เอาชื่อหลานมาตั้ง
แต่ก่อนแต่ก่อนเขาคิดว่าคนนี้ชื่อชื่อหลุย
ที่รู้จัก
ก็นั่นเดียว
เออเออเออไอ้นกพอตะลอนเข้ามา
เออ
มาก็เรียกหลุยหลุยเนี่ย
เขาบอกสอนพี่หลุยพี่หลุย
อืม
สวนน้องหลุยก็บอกสวนน้องหลุยอะไรไม่เรียกสวนพี่หลุย
พี่หลุยพี่หลุย ถือมา
กินมะพร้าวไปเดินไปตัดมาให้ไปไปสวนเจ้าของเลย
ไปลองไปเอาน้ำเขาว่าเอาน้ำมันล้างหน้าเนี่ยพองเลยนะ
ลองเอาน้ำแกงหน่อย
ฮะ
เอาแล้วมีดอะไรครับ
มีดฟันหัวแขก
ดีนะเรา
มะพร้าวนี้น้องไปอยู่
ดีนะ
มาไป
คือ
ผมไม่ใช่แขกผมคนไทย
จะบอกว่ายังไม่เคยได้เก็บเลยมะพร้าวนี่
คือเห็นอะไรก็จะกินน่ะ
เถอะไม่เป็นไรมันจะทานหวาน
เอาไม่ ไอ้มีดอะไร
จ้ะเด็ดว่าเด็ดโทร้อนอากาศร้อน
มาแล้ว อย่าให้อย่าให้เห็นอะไรแล้วกันเห็นอะไรเอาของเขาหมด
เกษตรพากิน
เกษตรพากิน
เนี่ย
กินดัก
เซ็นทรัลออเดอร์เซ็นทรัลวันละห้าร้อยกิโลไม่มีส่งครับตอนนี้
ห้าร้อยโลนี่ส่งถึงกรุงเทพเลยจ้ะ
อ่ะขอมีด
เพราะว่าทางสำนักงานใหญ่เซ็นทรัลมีโหลดอยู่ข้างใน
นี่หลอดหลอด ยังไง
แก
มีแต่แก
อะไร
ห้องน้ำเผื่อแก
บอกบอกดิ้งเถอะบอกเกษตรดิ้งเถอะ
ไม่ บอกเผื่อแกหิวน้ำห้องน้ำอยู่ข้างใน
อ๋อนี่ เอาเหมือนเคยไปผ่าขายแถวริมถนนเนาะ
โอ้
เชียบต่อไปก่อน
อืม
โอ้ยมันคือมัดทำไมดี
อืม
อ้าว อ่อน
อ่อนโพด
อ่อน
ก็หามีดไม่จ้อหน่อยวะมีดนี่มันจ้อไม่ไหวหรอเดี๋ยวลูกนี่แก
มีโต๊ะเหรอพี่มีโต๊ะหรือนั่นมีโต๊ะมาโต๊ะ ไม่เป็นไรดอกแค่โต๊ะเองก็ให้เป็นเนื้อเนาะ โต๊ะ
ไม่เป็นไรผมกินได้
ไหนโต๊ะหรือนั่นน่ะโต๊ะโต๊ะนะ
ดอกหมด เ
นั่นแหละมาโต๊ะเลย
เกษตรพาพาลุยครับไปสวนไหนสวนนั้นหายหมด
เกษตรกินดัก
ปีปีหน้า ปีหน้าเขาไม่ให้ไปเขาลบ
เดี๋ยวผมจะแอบไป
เออเดี๋ยวผมจะแวะไปหาที่สวน โอ้ยไม่อยู่เด้อฉันไม่อยู่
พินิจว่าอย่างน้อยพินิจรับนะถ้าฉันรับโทรศัพท์ไม่ได้มาดอกนี่
พอดีเลยนึกเลย
อ้าวทำไมล่ะครับ
ก็บอกว่าไม่อยู่ไงเขาว่าไม่อยู่
เรานั่นเห็นไหมชัดเจน
อ้าวทำไมล่ะ
เอาก็ไม่ก็ก็ยังเนี่ยอย่างคุณหมอว่าเลยไม่อยู่ดอกก็งี้น่ะ
ไม่อยากต้อนรับ
เออ
โทรศัพท์เนาะ
อ๋อไปธุระกันแล้ว
เอาทำไมเรา อยากจะถามอยากจะถามไม่นี่น่ะ
ธุระที่อื่นว่าไงฉันไปธุระ
ไม่อยู่ให้ไปยิบโทรแล้วโอ้ยอ่อนอ่อน
โอ้โอ้โอ้น้ำแตก
อ่อน
ค่อยๆ
ลูกนี้แก่ลูกนั้นอ่อน อ่อนมากเลย
เอาเอาเอาข้างหลังมันน่ะ
อันนี้ก็ไม่ต่างกันเนาะนี่
แก่พกเลยนะ
เหมือนกันแกที่ไหนนี่ น้ำเยอะนี่จับผิวดูรู้เลยอ่อนไม่อ่อน
ยังยังกล้าถามอีกเนาะว่าทำไมเรา
ข้างหลัง เอาข้างหลังนั่นแหละค่อยๆค่อยอ้อมอ้อมอ่า
โอ้ยก็หันไปข้างนอกเถอะ
นั่นแหละ
นู่นเออหันไปทาง
หันทางนี้นะทางนอก
นี่นะเออเออนั่นแหละ
ระวัง
เนี่ยมีเนื้อบางนะ
อันนี้ไม่มียังไม่มีเนื้อขนาดยังอ่อน
ไม่ผมผมบอกตั้งแต่เอามาแล้วว่าเนื้อมันบาง อันนี้เนื้อหนาตึ๊บเลยเลยเนี่ย
เอาเอามีดเนี่ยเอามีดน่ะ
ทำขนมได้เลยเนี่ย
ต้องไม่ต่างกันเนาะ
เอามีดเนี่ย
สรุปแล้วคือไม่ไม่พอดี
โอ้
ไอ้แกแก
เอามีดนะนี่นะเอามีดน่ะเอา
เฮ้ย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 
มีเนื้อ
เฮ้ยพอ
เฮ้ย
อันนั้นมีเนื้อ
โอเคอยู่
ไอ้ยาพอดีวะ
โอ้ย
โอเคอยู่โอเคโอ้น่ะไหลละสิเลย
หาเจาะฟังเองบอก ผู้นำ
เอ้า
มันไหล
อ่าลูกนี้พอดี
โอ้ยดิ้งอ่ะ
อ้าวอ้าวอ้าวว่าได้เรื่องเลยนะนี่
โอ้เก็บตีนให้หมอย
รู้มันแก่เนาะ แก่
เจ้าของสวนยังไม่ได้กินเลยนะครับมะพร้าวต้นนี้
วงตรงเลยว่าเนี่ย
เจ้าของสวน
น้อง
เก็บ
ยังไม่ได้
ดิ้งได้มากินก่อนเลยนี่
หมดแล้ว
มาแขกมากิน
จริงๆเนี่ยยังไม่ได้กินเลยเนี่ยต้นนี่แหละ
เก็บ เก็บหมดละ
หวาน
ยังยังมีอยู่
หมดแล้วเด็ก
นี่เอาฟักนั่นคือใส่ให้คุณหมอน่ะน่ะฟักที่ใส่มะเขือมะขามเทศน่ะเจ๊
อะไรอะ โอ้
เดี๋ยวไป
ไม่ต้องดอกของผม
เอาแบง
ให้คุณดิ้งเธอก็ไม่ค่อยได้กิน
ไปสวนบ่อยให้คุณหมอเนี่ยไปกิน
เออ ผมมาปุ๊บทักคุณหมอก่อนเลยผมพามาเนี่ย
<laughs>
จำได้ฉันที่ตามตลอดเนาะอยู่ในกันอยู่
แล้วช่วงนี้จะเห็นผมบ่อยใช่ไหม
ชมรม วันนั้นที่ไปถ่ายก็ลุงว่าอะไรจะมาฆ่าใช่ไหม
เออ
ใช่ใช่ใช่น้องใช่ว่า
วันไหน
คนแก่ชื่ออะไรนามสกุลอะไรมะเริงมะเริงน่ะ
สมพงษ์อันนี้
เออทำมาเริงเออ
ใช่ไหมใช่ใช่นายด่าไหม
ก็ดิ้งดิ
ใช่ทำไมเหรอครับ
เฮ้ยทำไมหล่อขึ้น
ใคร
ฉันจำไม่ได้
เอาแล้วโอ้โหต่างกันตรงไหนวะเนี่ย
ไปถ่ายเมื่อวานนี่เพิ่ง
ใช่นั่น
เออ
ถ่าย
แหละที่พี่ลงเฟซแล้วไงที่ว่าพ่อใหญ่นั่นแหละพ่อใหญ่ชื่อพ่อใหญ่อะไรที่ว่า
เพิ่งถ่ายมาวาน ถ่ายมาวานใหญ่พงษ์
ตำบลไอ้นามสกุล
เออ
สมพงษ์
อะไรมะเริงมะเริงอะนะ
อ่ะครับอันนี้ผมให้เอาไว้กินเนาะ
ไม่เป็นไรให้คุณหมอกินเลยกระบ้านก็มีเยอะเชาะ
<laughs>
เชาะเชาะให้คุณหมอก่อนเลยเชาะให้เลย เอากินเลยไม่เป็นไร
เดี๋ยว
ได้ไหมโอ้ได้
เดี๋ยวต้องไป ดูคลิป กินไก่เมื่อวานนี้ ขนาดคนคนที่มาอยู่ในวงอะโดนนินทาอะไรอีก
เพราะเขาไม่ได้กิน
ใช่
ไอ้แหนมโดนนินทาแบบยับเลย
เดี๋ยวจะไปเห็นฟักเหลี่ยมฟักหนึ่งซุกอยู่บนหลังคาเดี๋ยวไปโสยกันให้
โอ้ผมเห็นอยู่พักนึงพักเดียวเลยต้นสุดท้ายนู่นบอกบอกดูบอกดู บอกดู
ไม่ไปเดี๋ยวฉันไปสอยต้นฉันเห็น
เออมี
สอยใส่ไปให้
อืม
มาถึงสวนก็ต้องมีมะขามเทศน้องหลุยไปกินด้วย
เอ๊ะแสดงว่าอันนี้ติดตามเพจพี่หมอตลอดใช่ไหมเนี่ย
อยู่ด้วยกัน
จำผมไม่
อ่า
เลยเด็กที่ตามตลอด
แต่ว่าจำผมไม่ได้
ก็นี่ไงก็นี่ไงที่ว่าที่เล่าอ่ะมันมาดูเขาทำกับข้าวก็ตรงศาลากลางบ้านป้าป่าน่ะ
ใช่นี่แหละคนทำ
ก็นี่ก็ที่เรียกฉันกินข้าวอ่ะ
เขา
หวาน
อืม
หวานแน่นอน
อ่ะ
หมอ
อุ้ยหก
โอ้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 
อย่าอย่าไปล้างตัว
อ่ะ
ไหลละเตะเลย
ตอนนี้มันเหนียวดอก
เดี๋ยวค่อย
นี่ นายเอาหนาลองเมื่อกี้
อืม เอาแล้วลูกนี่น้ำไปไหนล่ะ
<laughs>
แหมมาถึงมาลุยของเขาอย่างเดียวเลยเนี่ย
หวาน
มีช้อนนะเนาะเอาช้อน
อืม
นี่ให้ดูหน้ามะพร้าวโอ้โหมันสมบูรณ์ขนาดหน้ามันล้นเลยอะล้นหน่วยออกมา แม่ล้นเลยไหม
ต้องมาซูมดู ถึงอันนี้คือใช่แล้วใช่ไหม
แกแกหายข้องใจเลยว่าใช่หรอคือใช่เนาะ
อือหือแต่รู้ว่าดูทุกคลิปเลยครับนี่ที่พี่หมอลงเนี่ย
ก็ดูทุกดูทุก
ทุกเรื่อง
ทุกเรื่อง
อ่าแฟนครับแฟนครับมาเจอแฟนครับแล้วนี่ มะเขืออะไรครับ
อันนี้เขา
มะเขือสุก
มะเขือนั่นแหละมะเขือทุกคนหมูค่ะ
เกลียด
<laughs>
ไม่น่าถาม
มันก็เลยเหลือง
อันนี้มามาจากไหนสกลไม่ใช่อันนี้ อะไรนะที่พันเขาน่ะ ว่าเพชรสกลหรือเพชรอะไร
แล้วตอนนี้เขาเชิญไปเป็นที่ปรึกษาให้กี่สวน
ปรึกษาท่านเอกไม่ต้องเชิญจ้ะ
ที่ปรึกษานะเนี่ยนะ
แบบว่าใครเพื่อนมีปัญหาก็มาหามาถาม
เออ ที่ปรึกษาที่ปรึกษา
เออไปที่ปรึกษาที่คุยกันเนาะให้ข้อมูลกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกษตรตำบลใหม่มาตั้งศูนย์เรียนรู้ตรงนี้เป็นศูนย์เรียนรู้ของทางวัดเอาไว้มานั่งเนี่ยพานั่งคุย
ช่วยเหลือกันอย่างนี้นะ
อันนี้แนะนำตัวจริงใช่ไหม
กัน เดี๋ยวให้เราทุกตำบลเดี๋ยวแฟนครับคือแฟนครับ
<laughs>
ผู้ติดตาม เอาไม่มีใครกินเนื้อในช่อนอยู่นะช่อนมากินเนื้อ
ช้อนได้ไหมยัง
อร่อยนะ
เอาช้อน
พี่หมอกินเนื้อยังตักกินหน่อย ในลูกก็ตักให้ในนั้นในลูกออกใหญ่ๆ
ตักเลยตัก
ไม่กิน
อันเนี้ยเนี่ย
คนมันก็จะอ่อน
ชาวบ้านตรงนี้ต้นนึงเอาไว้
เดี๋ยวงวดกลางวัน
ที่จริงปลูกไว้น่ะเพื่อมีประโยชน์อย่างหนึ่งคือ
ไปมากินป่าตอนนี้แล้ว
นี่
ว่าจะเจ้าน้ำมะพร้าวน่ะ
หวานได้
เออ
ฉีด
หวานได้แล้ว
อืมอืม
ฉีดด้วยจ้ะ
ฮะ
เนี่ยจะหวานปลาอีกแล้วพอเมียอยากกินนี่หวานพอมาจะหวานปลาอีกแล้วเนี่ย
อันนี้บก
อืม
พอดีหรือว่าหน้าหวานวัน
เมีย
งวดหน้า
นี้ไป
น้อยใจ
เถอะงวดหน้าเถอะ
คือเอามันมัน
ผมคิดว่าก่อไฟเถอะ
วานวานให้คุณหมอค่ะ
เออ ผมคิดว่าเอ๊ะ
งานนั่นนั่น
หมอไปต้มไปกระเทียมหมอเข้ามาสวนแล้ว
นั่น หวานแหละมา
นั่นดิ
ไอ้นี่หวานนี่คือหวานให้หมอนะไม่ไม่ได้ให้คนอื่น
<laughs> ใช่ไม่ใช่เกษตร <laughs> ไหน
ไหนๆก็ก็เข้ามาเร็วเนาะ
โอ
ตรงไหนนี่บ่อไหน
้ นี่ไงดิหวานลงนี่เลยนี่หวานนี่
ก็ในนี่เลยจ้ะ
โอ้นี่
ก็ได้เลยนี่
เอาไหนเมื่อวานไปหว่านป่าก็ต้องฆ่าได้ไหม
เมืองอืมได้ได้เมืองไทยนี่ดีในน้ำมีปลาในนามีตอซัง
แต่ไม่รู้ป่าใคร
เอาเขาบอก
เขาเรียกไปกินนี่แหละ
ตั้งแต่สมัยสุโขทัยแล้วเขาบอกแล้วว่าในน้ำมีปลาในวันไปก็เจอร้อยยาง
อะไร
จ้ะ
หมดแล้วยังอ๋อ
ให้เปิดดูได้
ถ้าเกิดถ้าเกิดจุดไฟเพื่อจะกลายเป็นนั่งยางไปดูวันนี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งวานอย่าเพิ่งวาน
คืออะไร
อยู่ไม่กี่ตัวแต่ว่าซุกนั่นน่ะตัวใหญ่ตัวนู้นใหญ่ดิจ้ะ
อืมโอ้ตัวยังใหญ่ โอ้โห
เนี่ย เพิ่งเพิ่งรอรอถ่ายครับก่อน
ไปตามน้ำ
ปุ๋ยไปกับน้ำน้ำไปกับปุ๋ย
จะหว่านตรงไหนนี่
นี่ตรงนี้ตรงนี้
อันนี้น้ำมัก
ผมไปรอไปถ่าย
น้ำ
เอา
อยู่นู่น
มัดพวกปลา
จะแก้วไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงทำไม
อาจจะไปกับโทร
<laughs>
ไปโพสมาเลย เออ
พูดเล่นเนาะไม่ต้องเสียใจฉันพูดเล่นเฉย
เออพูดเล่นจริงๆฮะพูดเล่นจริง
แค่ว่าจะมาก็ดีใจจนแล้ว
ก็
ยิ่งถ้าบอกว่าหมอคุณหมอจะมาด่าแล้วเตรียมการใหญ่กว่านี้
ๆนั่น
โอ้ยก็ก็ไปเจอกันอยู่ไหนก็ชวนผมมาตลอดว่าไปเจอไหนก็มามามาก็ชวนผมตลอดไงผมก็ไม่เคยมาสักที
จะโทรให้ทีมงานมาอีกเพราะมันมีแต่คนติดตาม
โอ้โห
เห็นไหม
มีคนติดตามเยอะเลยข้างใน
แฟนคลับเยอะ
ตัวตัวตามแฟนครับมาเลยใช่ไหม
ในเป็นครับน่ะหลายคนอยู่ข้างในอยู่ในบ้านน่ะน้องๆน่ะ
เออเดี๋ยวเย็นนี้ เย็นนี้รอดูเลยเดี๋ยวตัดลงเย็นนี่แหละ หมอบอกหมอปรึกษากูยัง
นี่เดี๋ยวถ้าเห็นน่ะเขาก็จะบอกว่า
เอาย้ายย้าย
พี่นางน่ะไม่ก็ไม่บอกฉันเลยฉันไม่ได้ไปไม่ได้เห็นคุณหมอตัวจริงนี่
นี่
อันนั้นฉันเห็นสามคนให้น่าอิ่มมากฉันว่าเอ๊ะ
ชวนกินจิ้มจุ่มปุ๊บก็ว่าจะมานี่ไอ้วันต่อมาเออที่ว่าเมื่อวาน
ไม่ คิดว่าแต่นายจะไม่สนิทกับคุณหมอไงว่าไอ้ชายมันจะมีคนเหมือนแบบคนหุ่นจะเหมือนกันนะเนาะบางที
อ๋อเหรออ๋อไม่คิดว่าจะมาด้วยกัน
ไม่คิดว่า
เมื่อวานเมื่อวานไปไปวะหวานปลาบ้านแฟนแล้วว่าจะเลยมานี่พอดีผมติดทำงานอยู่สำนักงานเลยไม่ได้เข้ามา
ไปบ้านหมานก็หวานตัว
จะดึงจะดึงแหขึ้นมาแล้ว อุ้ยอะไรส้มๆน่ะอะไรส้มๆมันน่ะส้มๆมันน่ะส้มๆอ่ะมันน่ะส้มๆมันน่ะ
อุ้ยตัวใหญ่เขาเจ้าวังเจ้าวัง เขามีเจ้าวังของเขาเด็
เออ
แต่นายป่านาย
อู้นู่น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 ส้มๆนู่นนู่น ไอ ปี ว้าว โอ้
อือหือ
โหพี่หมอไปด้วยแกคนปดอ่ะ คนปดอ่ะ
โอ้ยปลดใครไม่เป็นหรอกคนนี้พูดพูดจริงตลอด
เออไป ไปแกคนปดวันนี้ผมพูดความจริงไปคนปดไปเลย
เดี๋ยว โอ้โห
โอ้โหนั่นนั่น โล อะไรนะ
ตัวอย่างใหญ่
เลี้ยง ตัวล่าง
โอ
โอ้้ เจ้าวังเจ้าวัง
อือหือ
ไข่เต็มแล้วเนี่ย
ปล่อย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 ตัวตัวใหญ่มันไข่อยู่ปล่อยไปสงสารมัน
โอ้โห
ตัวตัวโลปล่อยไปเลยเอาแต่ตัวน้อยไว้มันมันไข่อยู่สงสารมัน
รอดไหมเนี่ย
เอาเอา
จะรอดไหมล่ะ
รอดรอดตอนนี้รอดรีบปล่อยอะรอด
เอาเอาเข่งเอาเข่ง
ถ้าเกิดรอนานอะไม่รอด
เข่ง
เข่งอ่ะ
ต้องรีบวิ่งกับเข่งน่ะลูกนั่นน่ะนั่นแหละวางนั่นแหละ
เดี๋ยวขึ้นมือก่อน
วิ่งอย่างเร็วเลย
โอ้ สีขาด
โอ้โหนี่แบบชาเดียว
อุ้ย
แม
เด็ด่นานแล้วไม่ได้ผ่านแต่เจ้ายังไม่รู้ตัวไม่เป็นไรดอกนั่นให้คุณหมอเราตัวใหญ่เนาะ
โอ้โห
จ้ะถ้าลองที่ว่าตัวน้อยก็ได้แล้วเอาตัวใหญ่ให้คุณหมอพิสูจน์
น้องดิ้งกับตัวน้อยๆพี่หมอตัวใหญ่ๆเออดูดูพาพี่หมอมาดู
ได้
ก็น้องที่ให้ปล่อยเนาะ
ใครพาใครมาไหม
เอ๊ยยังไงนี่
มันกลางจะใหญ่เอาออกง่ายไงตัวกิน
นั่น
เนาะใช่
จ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวจับ อันนี้ให้คุณหมอด้วยจ้ะ
โชว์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  อือหือ ปาด
คือเลี้ยงเลี้ยง
ขจัน
เอาใส่นู่นไปนู่น
เอาเอาสองตัวนู่นคือมัน ไม่ขึ้นมา
โอ้โห
เอา
มันยังนอนอยู่อ่ะ
เ
<laughs> มันนอนรอ
มันโดดขึ้นมาอย่างไง
เอามันไปบางงาบางงาบเลยอยู่สองตัวมันนะ
เอาเอาปวดเอาเลยนี่
มันนอนรอ
เอาด้วยคน
ใช้ความสามารถของเจ้าของ
เอาพี่ยนคนปดน่ะแกน่ะแกแกคนปดอ่ะ
โอ้ยไอ้พูด
คนโพสใครโพสเก่ง
อืมให้ปดเก่งอ่ะ
จริงตลอดเลยเนี่ยอ้าว
นู่นน่ะคนปด มา
คิดได้เนี่ย
อ่ะปดเขาเรื่อยปดเขาไปทั่ว
เออ ไม่ผมปดผมปดไม่เป็น
จริงอ่ะ
อืม
ก็ไม่ต้องแวะไหนเด้อไปบ้านเลยเด้อไปทำกินสดๆ
อือหือ
ต้องไปไหน
ก็ไม่อยากให้ตายไงอยากกินสดๆ
งั้นก็ทำขี้อยู่นี่ก่อนเลย
เออ
เดี๋ยวงวดหลังจะมาทำกับเขา
บอกล่วงหน้าก่อนเที่ยงจะได้มากินที่นี่เนาะ
เออ ลิงปลาเรา
จ้ะถ้ามาก่อนเที่ยงก็ได้กินอยู่นี่เอาที่นี่ปิ้ง
ทิปหนึ่งทิป หนึ่งทิป
ปิ้งอร่อยนะจ้ะปลาปลาตะเพียนน่ะ
คือตอนเนี้ย
ย่างน่ะ เผาน่ะเผาเกลือน่ะ
ที่พยายามพยายามส่งเสริมน้องมะขามเทศกับเลี้ยงปลาเนี่ยให้มันให้มันคู่กันเนี่ยจะได้มีอาชีพคู่กันไง
จ้ะ ที่จริงแล้วทำๆนี่ก็เขาทำปลาสมเนาะ
ผสมเขาสั่งอยู่แต่ว่าไม่มีเวลาจะ
ทีนี้ก็ ผู้ช่วยผู้ช่วยดาวหมู่สี่น่ะเขาก็สั่งอยู่
โลโลเท่าไหร่ครับ
ก็อย่างนี้ก็โลห้าสิบจ้ะ ถ้าตัวขนาดนี้จะขายโลห้าสิบแต่ตัวนี้ก็ไม่เคยขายดอกใหญ่ทำนี่เนาะ
โอ้ เขายังไม่ได้ใส่ถุงให้เลยเตรียมนัดคนเลย
แม่เราโอเคได้ได้ได้
ไปงี้เลยนะ
ฮะ
ไปงี้เลยนะ
ครับครับ
เขายังไม่ได้นัดใส่ถุงให้เลยนัดคนหรอ
อ้าวเนี่ย
ไอ้เจ้าคุณหมอโต๊ะจักเก็บ
เอาเสื้อพี่หมอหล่นครับเขาบอกให้เอาไว้นี่เลย
ฮะ โทรหาใครแหนมเหรอ
ลองเรียกอีกที่หนึ่งหอยเชอรี่
ฮะ เกษตรพา
พากิน
เด็กเอ้ยกิน
เกษตรพากิน
ไม่ไม่ไกลกับเขาแล้วโอเคเลย
เขาสั่งไม่ยอมหวานให้
เออนั่นเริ่มเน็บอีกแก
เขาสั่งทำผสมไม่ยอมไม่ยอมเอาขึ้น
เนี่ยรุ่นเนี้ยมันทำขาคอ
เริ่มเน็บอีกแก
นั่นดิ
เออเมียอยากกินก็ไม่หวานเพราะพี่หมอมานี่ได้กินเลย
ไปเลยไปเลย
อืม
มา
นั่นเลยเอาไม่โยมไปไปเถอะไป
อืม
อืม ก็อยากมาที่ตัวใหญ่ตามเงียงตาม
มาบางนี่เขากลับมาแล้ว
เอาเชือกจะโผล่มามัดตรงนี้ไป จะมีน้ำจะมีน้ำไหลไหมจะเปื้อนจะเปื้อนรถไหมบนรถตัวใหญ่
ไม่มีใครกินนี่เราว่าเห็นกินอยู่คนเดียวนี่
ตรงนี้เห็นหรือยังตัวใหญ่เห็นหรือยังกบ
ไอ้ที่หมอบอกตัวเหลี่ยมหอย
นี่จะลองจะลองเพาะลูกดูเนี่ย
ไม่ต้องพอดอกซื้อใหม่เลย
อ่ะสรุป ไปทำข้าวกิน
อะไร
ฟักใหญ่
นี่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 
เอาละเด็ดอะไรจับที่มือเหม็นเท้ามือทิพต่างนี่เด็ด
คืออะไร
ไม่ไม่ต่างกันหรอกครับมือผมก็ขาวคือกัน
อ๋อฟักใหญ่ ฮะ
โอ้ ยังงามเลยเนี่ย
มันไม่ใช่แค่คาวแล้วราคีด้วย
ไอ้เหี้ย
ตรงนี้เลยนี่ นี่จะเรียกหมอตรงนี้ฉันเอาวางถุงก็ได้พี่